ผมเดินทางมาถึงร้านอาหารร้านนี้แล้ว มันน่ากินเหลือเกินแมคโดนัลล์ โอเค วันนี้ผมจะไปกินแมคโดนัลล์กัน
วางเลยครับ
โอ้แมคโดนัลล์ ผมจะเข้ามากินครั้งแรกในชีวิตผม ผมไม่เคยกินมาก่อนเลย
วางดีสา
Shaggy จะไปกินแมคโดนัลล์โอ้ ร้านน่ากินมากไปดูเมนูแป๊บ
สวัสดีครับเอาอะไรไหมครับ
เอ่อมันมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
อ๋อเอาเป็น อ่าพี่อยากได้เอาเป็นอ่าเบอร์เกอร์ชีสหรือว่าเบอร์เกอร์ธรรมดาเบอร์เกอร์เนื้อหมู
เบอร์เกอร์เนื้อหมูก็ได้ครับ แล้วก็เอาน้ำโค้กแก้วหนึ่งเลยครับ
ใช่ครับ มีเป๊ปซี่ครับผม
โอเค โอเคครับ
อาโค้กต้องไปกดเอาเองครับผมอ่านนี่เดี๋ยวผมให้โค้กกันเลย
โอเคได้ครับ
ครับผม ไปครับถือเลยหยิบเลย
เอาเอา กระป๋องฮะไอ้แก้วแก้วหาย โอเคผมหยิบมาให้ตรงนี้ โอเคผมหยิบละ เติมน้ำเองก็ได้วะ เอากระป๋องกระป๋องกูหาย
นี่ครับ อันนี้ครับ
เอาแก้วหาย โอเคครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสแกนจ่ายด้วยนะครับเราเป็นสแกนจ่าย
ครับผม โอเคครับ กินเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กินหมดไวมาก ได้เลยครับเดี๋ยวสแกนจ่ายให้ เอาจิบเครดิตไม่ขึ้น
อันนี้แถมหนึ่งอันนะครับนี่แถมหนึ่งอันนะครับ
ขอบคุณครับ อาจ่าย อ่าเรียบร้อยครับ
ของครับผม
อืม เบอร์เกอร์ฟรี
เอาอะไรไหมครับ
โอ้ ร้านอาหารดูดีมากทำไมสภาพเละเทะงี้วะ เออเจ้าของร้านเขาทำไมสภาพร้านมันเละเทะงี้ครับ
อ๋ออันนี้เป็นธรรมชาติแล้วก็ปกติครับ
อ๋อเบอร์เกอร์
มันอาหารมันสามารถขยับเองได้ครับ
อ๋ออาหารมันขยับเองได้ อ๋อ เว้ยทำไมคุณแต่งตัวงี้วะ ผมไม่เคยเห็นแมวบ้านไหนเต้นท่านี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวครับ
ผมไม่เคยเห็นแมวอย่างนี้มาก่อนเลยครับ
แมวแมวข้างบ้านแมวข้างบ้านก็เต้นอย่างนี้ครับ
เอาแมวข้างบ้านคุณเต้นงี้เหรอวะ
ได้ครับ
เจ๊เคผมไม่เคยเห็นแมวเต้นท่านี้มาก่อนเลยนะครับ ลงไปห้องน้ำกันดีกว่า ปวดปวดขี้วะ สาด อืม ห้องน้ำห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย เยสกับผมนี่มันโคตรเท่เลยวะ บอกตรง โคตรเฟี้ยว
มีคนมีคนรู้ห้องน้ำหญิง
อืม อ่าถ่ายรูปซะหน่อย เป็นที่ระลึกละกัน ขี้ดีกว่า อ่า กดคลิก อ๋อ อ๋อ โล่ง โอ้ยเคี้ยขี้สัตว์ โอเค เรียบร้อย ขี้เสร็จแล้ว ทำไมพนักงานมีคนเดียวครับ ทำไมพนักงานมีคนเดียวครับ
อ๋อพอดีผมเป็นเจ้าของร้านนะครับผมยังไม่รับลูกค้าครับ
อ๋อยังยังไม่มีพนักงานเพิ่มใช่ไหมฮะ
มันยังไม่รับ
ครับ
รับเมื่อกี้พูดอะไรนะรับลูกค้าแต่ลูกค้าเต็มร้านเลยฮะ
อ๋อลูกค้าใช่ครับลูกค้าเต็มร้านเลยครับตอนนี้ลูกค้าอ่ามันดึกแล้วไงครับผม
อ๋อนี่ร้านกำลังจะปิดแล้วใช่ไหมครับ
ร้านเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ๋อแล้วทำไมสภาพรับเลยเทอย่างเงี้ยคุณคุณไม่คิดจะ
ยังครับร้านเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะรี
ร้านเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแข่งออนกับเซเว่นครับ
อ๋อนี่แข่งกับเซเว่นเลย
ครับ เอาเลยไหมครับ
อ่าผมไม่เอาอะไรแล้วครับ ผมผมผมอิ่มแล้วครับ งั้นผมเอาชุดชุดนี้เอาเอาชุดชุดนี้ก็ได้ผมจ่ายตังค์ให้ครับ
เอาเลยนะครับ
ผมจ่ายตังค์ให้อ่าผมเอาชุดนี้ครับผมจ่ายตังค์เรียบร้อย
เลยครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
เลยครับ
เอาเอาขึ้นชุดชุดชุดหาย ชุดอาหารเมนูกูหายสัตว์ อ่ะอ่ะเอาปล่อยสิเฮ้ย
ปล่อยแล้วครับ
โอเคครับ
ไม่หยิบไปอ่ะ
โอเคอะไรนะ
กินด้วยครับ
โอเคครับพี่เจ้าของร้านคงหิวนะครับ อร่อยยังเลยครับ
งอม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  อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยครับอร่อยครับอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรนะ เมื่อกี้ใครแอบนินทาอะไรกู เฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเจ้าของร้านเป็นไรอะ
ลูกค้า
เมื่อกี้
ลูกค้าวิ่งหนีผมมาไหม
ทำไมเจ้าของร้านทำเสียงแปลกๆครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับพอดีมันมีลูกร้านอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังร้านนะผมก็เลยพูดกับเขานิดหน่อยครับ
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ลูกร้านอ๋อนี่ไงโอเคเดี๋ยวผมคุยกับลูกร้านก่อนครับ เฮ้ยสวัสดีครับ
ครับลูกร้าน
คุณคุณร้องไห้เลยเหรอ
ไม่ขอ
คุณร้องไห้เหรอครับเมื่อกี้เขาเขาทำ
เขาหาอะไรขอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขาทำอะไรคุณครับ
เขา เขาเขาอัดตุ่มเขา
เฮ้ยคุณอาตูจริงเหรอวะ
เฮ้ยไม่มีนะ ลูกร้านจะไปบอกเขาดิ
โอเคผมกลับก่อนนะครับขอโชคดีครับ
ครับผม
ร้านนี้ไม่มีพิรุธว่ะอืมร้านไม่มีพิรุธจัดเลย ผมเข้าไปหลังร้าน โหหลังร้าน
อะไรไหมครับมายืนเต้นอยู่นะผมยิงนะครับ
เฮ้ย
ผมจับชี้ดักนะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเมื่อกี้ เสียงเสียงเมื่อกี้เสียงอะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไรครับ
ไม่มีอะไรของ
เสียงอ่ามันมีลูกค้าคนหนึ่งมาครับผมก็เลยทักทายเขาไปนิดนึง
อ๋อ อ๋อนี่คือคำทักทายใช่ไหมครับ อ๋อมันคือคำทักทายเป็นคำทักทายดูแปลกๆจังเลยครับ มันมันเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมผมเคยได้ยินเมื่อกี้ตอนที่เอ่อคุยกับลูกน้องคุณนะครับ หน้าหน้าคุณน่าสงสัยมากเลย
ครับ
ทำไมคุณดูน่าสงสัยจัง
แวกแวก
แล้วสรุปคุณเป็นเพนกวินหรือคุณ
หมี
ทำไมเพนกวินเป็นเจ้าของร้านแมคโดนัลด์ได้ครับ
อ๋อพอดีผมรวยครับผม รวยกว่าเซเว่นอีกครับผมเปิดคนเดียวเนี่ยเป็นไง
เย้เย้ ร้านดูสภาพแบบทรุดโทรมมากเลยอะ
เป็นซุปซอมครับผมเป็นปกติของร้านนะครับ
อ๋อปกติของร้านใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อโอเคแล้วผมขอบัตรกลับบ้านด้วยครับขอบคุณครับ
ไม่ครับผมไม่อนุญาตครับ
ทำไมครับ
อันนี้เป็นบัตรของลูกค้าคนอื่นครับเขาอาจจะลืมกลับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนก็ได้ครับ งั้นผมกลับแล้ว
ว้าผมจะใช้วิชาหายตัวนะครับ
ครับ
เราดูนะครับผมมาดูนี่ก่อนครับเดินเข้ามาใกล้ๆครับ
ครับ อ้าวมันคือมา
เข้ามาใกล้ๆครับ
มายากลเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
นับนับนับวิให้หน่อยครับผม
โอเคครับหนึ่งสองสาม
นับ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
รอครับผมอยู่ด้านหลัง
เฮ้ยคุณทำคุณคุณคุณทำได้ไงครับ
ผมผมอ่าไม่ใช่มนุษย์
เฮ้ยคุณไม่จำนึกว่าคุณเป็นเพนกวินไง
ใช่ครับ
คุณแม่งสุดยอดมากเลยครับ
ใช่คุณเอาอะไรไหมครับผม
เฮ้ยผมผมผมไม่เอาละผมไม่เอาอะไรแล้วครับเดี๋ยวผมกลับแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับ เจอกันนะครับผม
ครับ หืมเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงเมื่อกี้เสียงอะไรครับเมื่อกี้ เฮ้ยเสียงอะไรครับ
อะไรครับผม
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อ๋อผมคุยกับลูกร้านนิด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 หน่อยครับผม
อ๋อคุยคุยกับลูกน้องโอเคโอเคผมกลับแล้วครับโหร้านไม่สุดยอดมาก วันใดสักวันผมจะมาทำงานที่นี่นะ บอกเลย นี่นะร้านแมคโดนัลล์นะครับผม ว้าว